ชาคริยานุโยค ประกอบความเพียรเพื่อชำระใจของตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง มีโลภโกรธหลงเป็นต้น ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมทุกๆวันนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่ วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ได้มีโอกาส นำเรื่องราวดีๆนำวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ ซึ่งถือว่าเป็นตำนาน มรดกที่ล้ำค่าที่เราจะต้อง ศึกษาและเรียนรู้ วัฒนธรรมอันดีงามเพื่อสืบทอดต่อไป ตราบนานแสนนานนะครับเอาละนะครับวันนี้ก็เช้าวันเสาร์ ก็ได้มีโอกาสมาทักทายกับพี่น้องทุกๆวัน นะครับ นำมีดของหลวงพ่อเดิม วันนี้ได้มีโอกาสนำมีดขนาดปากกานะครับ มารีวิวให้ทุกท่านได้ชม ความยาว 4 นิ้วรวมด้ามและฝักนะครับ ก็เป็นด้ามงาฝักไม้แล้วก็มีมีดพับ ในตำนานอีกเล่มหนึ่งเช่นกันนะครับ ที่จะ นำมารีวิวให้พี่น้องทุกท่านได้ชมได้ดู ได้สัมผัสได้พิจารณากัน นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยดีเสมอมานะครับสำหรับผมแล้วก็ด้วยความจริงใจ ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะครับ ก็จะนำวัตถุมงคล ของครูบาอาจารย์ที่เก่าธรรมชาติ ดูง่ายนะครับ มาให้ทุกท่านได้ศึกษา ได้ พิจารณาร่วมกันนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ก็ขอรบกวนเวลาทุกท่านประมาณ10 กว่านาทีนะครับ ก็ไม่เกินนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เข้ามาชมกันเลยดีกว่านะครับ นะครับ เล่มนี้ก็เป็น มีดปากกาเล็กๆนะครับ จริงๆแล้วมีดของหลวงพ่อเดิมก็มีหลากหลายรุ่นนะครับ แรกๆเลยหลวงพ่อก็จะสร้าง มีดควานช้างเล่มใหญ่ๆนะครับ เพื่อให้กับควานช้างได้พกไป ในสนามจริงก็ว่าได้นะครับ นำเข้าไปในป่าในเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าสมัยโบราณแต่ก่อน ต้องใช้ช้างเป็น พาหนะนะครับ ด้วยยุคสมัยเปลี่ยนไป นะครับ หลังจากมีมีดควานช้างเสร็จแล้วก็ จะมีมีดขนาดพกพามีดเล็กๆนะครับ ยันมาเป็นมีด สาลิกานะครับ เพราะว่ายุคกลางของหลวงพ่อเดิมก็จะ สร้างมีดที่มีความสวยงามคลาสสิกนะครับเป็นมาตรฐานของมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับโดยเฉพาะช่างที่ มีชื่อเสียง เด่นๆนะครับก็จะมี ช่างฉิม ช่างสอนและช่างไข่ประมาณนี้นะครับที่ ตีมีดถวายให้กับหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับนี่แหละก็ได้มีโอกาสนำมาให้ ทุกท่านได้ชมได้ดูได้ สัมผัสได้พิจารณากันนะครับ เก่ามากๆนะครับ เป็นมีด ยุคโบราณต้นๆเลยนะครับเล่มนี้ นะครับเนี่ยทุกท่านก็จะได้พิจารณาเห็นกันชัดเจนนะครับ งาฉ่ำ ร่องรอยการแตกลายงานะครับ ชัดเจนแล้วก็โลหะ รัดกันมีดนะครับ ไม้ ก็เป็นไม้โบราณที่ แห้งเบามากๆนะครับเนื้อไม้ใยไม้ต่างๆก็จะเห็นชัดเจนนะครับเนี่ย รัดด้วยโลหะโบราณนะครับ นี่แหละก็พิจารณา ส่วนนอกของมีดโดยทั่วไปนะครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ชมส่วนของใบมีดกันเลยดีกว่า นะครับ นะครับเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับโลหะโบราณ เป็นเหล็กขาวนะครับเนี่ยชัดเจน สนิมไม่ค่อยกินนะครับ ที่พบเห็นเขาก็เรียกว่าคราบไคลความเป็นธรรมชาติ ของใบมีดของโลหะโบราณ นะครับถือว่าเป็น มีดขนาดปากกาที่ มีความคลาสสิกอีกเล่มหนึ่งนะครับที่นำมาให้ทุกท่าน ได้ชมได้ดูได้พิจารณากันนะครับ สวยงามนะครับเดิมๆดูง่าย นะครับ รูปทรงของมีดนะครับผิวพรรณวรรณะถูกต้องตามหลักสากล นะครับชัดเจนเลย นะครับก็มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณา ได้ เรียนรู้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมก็จะเน้นนำมีดที่ ถือว่าธรรมชาติมาเต็มเก่าโบราณนะครับมาให้พี่น้องได้ชม ได้พิจารณากัน นะครับ เนี่ยประกอบในการตัดสินใจเช่าซื้อนะครับ พี่น้องท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็พิจารณาดูนะครับ เพราะว่า วัตถุมงคล นะครับมันต้องเกิดจากความเชื่อความศรัทธาในแต่ละบุคคลนะครับไม่สามารถที่จะบังคับกันได้นะครับเพราะนั้นก็จงใช้ พิจารณาญาณในการชมและฟัง นะครับ นี่แหละเล่มนี้นะครับถือว่า โบราณ เดิมๆนะครับ ธรรมชาติมาเต็มอีกเล่มหนึ่ง นะครับ ก็พิจารณานะครับประกอบการศึกษาดูนะครับ เขาเรียกว่าเราก็มาศึกษาร่วมกันนะครับ ความเก่าความเป็นธรรมชาติอย่างไรนะครับ ชัดเจนมากเล่มนี้ นะครับ นะครับเล่มแรกผ่านไปเดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ ชม อีกเล่มหนึ่งนะครับเนี่ย เป็นมีดพับในตำนานของหลวงพ่อเดิมอีกเล่มหนึ่งเช่นกันนะครับ มีดพับนี้ก็ จะพบเจอได้น้อยนะครับไม่ค่อยจะมี นะครับก็ถือว่า จะสั่งทำหรือว่าสั่งตีในกรณีพิเศษนะครับ นะครับในเล่มนี้ความยาวก็4 นิ้วเหมือนกันนะครับ นะครับสวยงามโบราณคลาสสิกมากๆนะครับแม้รัดมีดก็ รัดโคนฝัก และปลายฝักนะครับ เป็นแหมที่มีความสวยงาม แล้วก็ เส้นแหมนะครับสวยงามมากๆเลยละเอียดมากๆนะครับไม้ก็เป็นไม้พยุงโบราณ นะครับ ก็พิจารณากันดูนะครับ ได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้เห็นกันนะครับ นะครับ อันนี้เป็นส่วนของใบมีดนะครับ ตอกพระคาถา อสังวิสุโลปุพะปุพะนะครับ ก็ถือว่าเป็นนวะหอ ละคูณเก้านะครับเป็นคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเนี่ย สวยงามนะครับเป็นโลหะโบราณ นะครับ รูปทรงก็จะสวยงามละเอียดมากๆนะครับเล่มนี้ อีกด้านก็ ตอกเป็นนวะหอละคูณเก้าเหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่าไปกลับนะครับ ชัดเจน นะครับสวยงามเดิมๆธรรมชาติดูง่ายธรรมชาติมาเต็มนะครับ ส่วนใบมีดนะครับก็สวยงามมากๆมีการตอกพระคาถาเช่นกัน นะครับเพราะว่าส่วนมาก มีดพับเล็กๆอย่างนี้ นะครับไม่ค่อยจะเจอตอกพระคาถานะครับแต่เล่มนี้ชัดเจนเลยสวยงามนะครับนี่ นะครับคาบไข่ความเป็น ธรรมชาติใบเหล็กชัดเจนนะครับ ก็นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณาได้สัมผัสกัน นะครับอย่างต่อเนื่องเลย นะครับ คลาสสิกมากๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับสนใจอย่างไรก็ทักมา ที่เบอร์โทร 0979991983 นะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ